เอาอีกแล้วไอ้สม เอ็งเตรียมตัวให้ดี ข้าว่าคืนนี้เราอาจจะเจอของหนักเขาแล้วละ เอ็งสังเกตเห็นไหมว่าป่ามันเงียบผิดปกติ นั่นนะสิพี่สา พี่ไม่ต้องห่วงหรอกข้ากับพี่เราก็ผ่านกันมาสักเท่าไหร่แล้ว ครั้งนี้จะไม่ผ่านก็ให้มันรู้ไป เออ เอ็งเก่ง แต่อย่าประมาทไปนะเว้ย ทางด้านน้องชายก็ไม่ตอบ ได้แต่นั่งเตรียมพร้อมไว้ และทางด้านพรานสานั้นก็ล้วงหยิบสิ่งของออกมาวางไว้ข้างๆ หลังจากพรานสาจัดการกับหมู่บ้านกองกอยมาได้แล้ว พอรุ่งเช้าพรานสาจึงเดินทางมาถึงจุดนัดพบกับพรานสมที่กำลังก่อกองไฟเตรียมอาหารเช้าให้กับพรานสาผู้เป็นพี่ชายของตนอย่างเชื่อมั่นว่ายังไงพี่ชายของตนจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน พอพรานสามาถึงก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพรานสมฟัง พรานสมก็ได้แต่อาปากค้างในระหว่างที่พี่ของตนเล่าให้ฟัง ตนนั้นก็ได้แต่อึ้งกับสิ่งที่พี่ชายทำถึงแม้จะเชื่อมั่นในตัวพี่ชายของตนอยู่แล้วแต่ไม่คาดคิดว่าผู้เป็นพี่ชายจะโหดได้ถึงขนาดนี้ที่สามารถจัดการกับพวกผีป่ากองกอยทั้งหมู่บ้านได้ พี่สาพี่ก็โหดมากเลยนะที่สามารถจัดการกับพวกผีป่ากองกอยได้ทั้งหมู่บ้านแบบนี้ พอพรานสมพูดจบพรานสาผู้เป็นพี่ชายก็ได้แต่ยิ้มที่มุมปากแล้วก็พูดออกไปว่า พวกนั้นก็เล่นเอาข้าเหนื่อยไม่น้อยเลยละ แต่ก็ช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านมาแล้ว ไอ้สมข้าคิดว่าก่อนจะกลับหมู่บ้านอย่างน้อยพวกเราก็น่าจะมีสัตว์ติดไม้ติดมือกับหมู่บ้านก็ดีนะเว้ย แล้วพี่จะไปหามาจากไหน นะหลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จพวกเราก็ออกเดินทางกันเลย พรานสมก็ได้แต่สงสัยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะตนนั้นเชื่อมั่นในตัวพี่ชายของตนอยู่แล้ว หลังจากที่ทั้งสองกินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อยก็ได้ออกเดินทางกันต่อเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ พอเดินทางกันมาได้สักพักใหญ่ ทั้งสองก็ได้หยุดพักกันเล็กน้อย พี่สาอีกนานไหมกว่าพวกเราจะถึงที่นั่งห้างในคืนนี้ อีกสักอึดใจว่าไอ้สมข้ารับรองว่าคืนนี้เราน่าจะได้สัตว์กลับบ้านบ้างแล้ววะ ข้าก็หวังอย่างนั้นแหละพี่สา ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน พรานสาเป็นพรานจอมขมังเวทที่เป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ส่วนน้องชายนั้นก็ไม่ได้น้อยหน้าได้เรียนรู้วิชาอาคมจากพรานสามาเต็มๆ ทั้งสองท่องป่ามานับไม่ถ้วน เจอสิ่งลี้ลับไม่ว่าจะเป็นผีสางนางไม้หรือเสือสมิง ทั้งสองนั้นก็เจอมาหมดแล้ว และก็เอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง ด้วยความที่เป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า หลังจากที่เดินทางกันมาได้สักพัก ทั้งสองคนก็มาถึงที่หมาย หลังจากนั้นก็ช่วยกันหาไม้มาทำห้าง ซึ่งห้างที่นั่งส่องสัตว์นั้น ก็มีความสูงเกือบ5 เมตร รับรองว่าครั้งนี้ไอ้ลายกระโดดไม่ถึงแน่นอน พอทั้งสองนั้นสร้างห้างเสร็จก็เกือบจะค่ำพอดี จากนั้นก็พากันจัดการข้าวปลาอาหาร ซึ่งก็มีเพียงเนื้อย่างแห้งๆกับข้าวเหนียวเท่านั้น นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับทั้งสองคน เมื่อกินอิ่มกันเรียบร้อย ทั้งสองก็จัดการเอนกายพักผ่อนเอาแรงไว้นั่งส่องสัตว์ในคืนนี้ คืนนี้อากาศค่อนข้างจะมืด แต่ไม่ถึงกับมืดสนิทเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีแสงสว่างสาดส่องลงมาบ้าง เวลาล่วงเลยมาจนถึงเกือบจะเที่ยงคืน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่จะลงมากินดินโป่ง แถมบรรยากาศคืนนี้มันก็ต่างจากปกติที่ทั้งสองไปนั่งห้าง เพราะทุกครั้งเวลาไปนั่งห้างเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ แม้แต่แมลงต่างๆ ก็ส่งเสียงร้องกึกก้องไปทั่วทั้งป่า แต่คืนนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง บรรยากาศโดยรอบมันอบอ้าว สร้างความอึดอัด เหมือนจะหายใจไม่ออก เหล่าสรรพสัตว์ต่างก็พากันเงียบสนิท แม้แต่แมลงจนกระทั่งเหล่านกกาต่างๆ ก็ไม่ส่งเสียงร้องดังเช่นเคย ปรากฏการณ์เช่นนี้ทำให้สองพรานมากประสบการณ์รู้ได้ทันทีถึงสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล จากนั้นทั้งสองก็ได้หันมามองหน้ากัน เอาอีกแล้วไอ้สม เอ็งเตรียมตัวให้ดี ข้าว่าคืนนี้เราอาจจะเจอของหนักเขาแล้วละ เอ็งสังเกตเห็นไหมว่าป่ามันเงียบผิดปกติ นั่นนะสิพี่สา พี่ไม่ต้องห่วงหรอกข้ากับพี่เราก็ผ่านกันมาสักเท่าไหร่แล้วครั้งนี้จะไม่ผ่านก็ให้มันรู้ไป เออเอ็งเก่งแต่อย่าประมาทไปนะเว้ย ทางด้านน้องชายก็ไม่ตอบได้แต่นั่งเตรียมพร้อมไว้และทางด้านพรานสานั้นก็ล้วงหยิบสิ่งของออกมาวางไว้ข้างๆมันมีลักษณะเป็นดินเหนียวปั้น มีรูปร่างเหมือนกับวัวธนู ทางด้านพรานสมก็ยกปืนออกมาแล้วก็บรรจุกระสุนลงพร้อมกับยกพนมมือท่องคาถาอาคม เมื่อเสร็จแล้วก็วางไว้ข้างๆกายหลังจากนั้นทั้งสองก็เงียบกันไปสักพักใหญ่ ทันใดนั้นหูของพรานทั้งสองก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่เหยียบใบไม้แห้งซึ่งเสียงของมันก็เบามากเสียงมันดังเพียงครั้งเดียวแล้วก็หยุด เพียงชั่วครู่ก็ได้ยินเสียงอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ได้ยินเสียงชัดเจนมากเสียงมันเหมือนสัตว์สี่เท้าที่กำลังเดินแล้วก็หยุดแต่ก็จะมีเสียงอื่นตามมามันเหมือนเสียงขุดคุ้ยดินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งสองพรานหันมามองหน้ากันพรานสาก็รีบบอกน้องชายด้วยเสียงกระซิบเบาว่า หมูป่า แต่ข้าคิดว่าตัวมันคงใหญ่มากเลยสังเกตจากเสียงฝีเท้าของมันที่มันเดินแต่ละทีหนักแน่นมากๆมันใกล้เข้ามาแล้วเอ็งเตรียมตัวไว้ไอ้สม พรานสาพูดยังไม่ทันจบเสียงเดินของเจ้าสิ่งที่อยู่ข้างล่างก็มาหยุดขุดคุ้ยดินห่างจากห้างของทั้งสองพรานไม่ถึง10 เมตร ทั้งสองคนสายตาชินกับความมืดแล้วอีกอย่างแสงจากพระจันทร์ยังคงสาดส่องลงมาบ้างนั่นก็ทำให้ทั้งสองพรานเห็นเจ้าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างถนัดชัดเจนเลยทีเดียวสิ่งนั้นทำให้ทั้งสองคนถึงกับขนลุกเพราะเจ้าสิ่งที่เห็นทางด้านล่างมันมีขนาดใหญ่กว่าหมูป่าทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองร่างกายเย็นเฉียบก็คือสิ่งที่นั่งอยู่บนหลังของหมูป่าตัวนั้น มันมีร่างกายขนาดใหญ่โตร่างดำทะมึนมันมีรูปร่างเหมือนกับคนแต่มองยังไงก็ไม่เหมือนคนเพราะรูปร่างของมันใหญ่กว่าคนปกติถึง2 เท่า ทั้งสองเห็นดังนั้นจึงเรียกสติตัวเองให้กลับมาเร็วที่สุดสองพี่น้องหันมามองหน้ากัน พรานสาพยักหน้าให้กับพรานสมคล้ายก็บอกว่าจัดการมันได้เลย พรานสมรีบยกปืนลงอาคมแล้วก็เล็งไปที่ร่างของเจ้าสิ่งที่นั่งอยู่บนหลังหมูป่าตัวนั้นพร้อมกับเหนี่ยวไกทันที เสียงปืนดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่ากระสุนนัดนั้นพุ่งเข้ากระทบกับร่างของมันทันทีพร้อมกับเสียงร้องอย่างเจ็บปวดมันกระเด็นตกลงมาจากหมูป่าลงไปที่พื้นดินแต่ทว่ากระสุนนัดนั้นไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยทำได้เพียงสร้างความเจ็บปวดเล็กน้อยให้กับมันเท่านั้น พอมันลุกขึ้นมาได้มันจ้องมองไปที่ต้นไม้ที่ทั้งสองคนนั่งอยู่มันจ้องมองมาด้วยความโกรธแค้นพร้อมกับคำรามออกมาว่า เอ็งสองคนบังอาจมากบังอาจมาบุกถิ่นของข้าแล้วยังมาทำร้ายข้าอีกอย่าหวังจะได้ออกไปจากป่านี้แบบเป็นๆข้าจะจัดการกับพวกเอ็งสองคนแน่ พอมันพูดจบมันก็พุ่งตัวขึ้นขี่เจ้าหมูป่าตัวนั้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงปืนดังขึ้นกลับเป็นเสียงปืนของพรานสา กระสุนนัดนั้นพุ่งตรงเข้าหน้าอกของมันอย่างจังจนมันกระเด็นตกไปอีกครั้งท่าทางของมันเจ็บปวดรวดร้าวอย่างมากพอมันลุกขึ้นมาได้มันก็กระโจนขึ้นหลังหมูป่าตัวนั้นอีกครั้ง แล้วก็คำรามอย่างโกรธแค้นที่มนุษย์สองคนบังอาจมาทำให้มันเจ็บปวดได้แล้วมันก็หายวับไปพร้อมกับหมูป่าตัวนั้น ทางด้านพรานสาก็บอกกับน้องชายของตนว่า เจ้าสางป่าตัวนี้ข้าว่าคืนนี้มันกลับมาเอาเราแน่ พี่สาเจ้าสางตัวนี้ตอนที่ข้ายิงมันด้วยกระสุนลงอาคมทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยล่ะพี่ ข้าว่าเจ้าสางตัวนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนวิชาอาคมของมันคงเก่งกล้าน่าดูถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คืนนี้เราเจอศึกหนักแล้วล่ะไอ้สม แล้วนี่เองเตรียมตัวทดลองวิชาที่ข้าสอนได้เลยเพื่อว่าวัวธนูของข้าเอามันไม่อยู่ ได้สิพี่สาข้าก็อยากจะลองวิชาเหมือนกัน เอ็งอย่าได้ประมาทนะไอ้สมข้าว่าตอนนี้เอ็งทำสมาธิก็ดีกว่าจิตใจของเอ็งจะได้สงบและมีสมาธิมากขึ้น ได้เลยพี่สา พรานสมก็นั่งทำสมาธิสักพักจิตใจและสมาธิของเขาก็สงบนิ่งลมหายใจสม่ำเสมอความมั่นใจก็เกิดขึ้นเต็มเปี่ยม ทางด้านพรานสาก็หยิบวัวธนูของแกออกมาแล้วก็บริกรรมคาถาหลังจากนั้นก็วางลงไว้ข้างกายของแก เวลาก็ได้ล่วงเลยเข้าสู่ประมาณตี 3กว่าแล้ว ในขณะที่คนทั้งสองกำลังเคลิ้มๆจะหลับอยู่นั้น จู่ๆพรานสาก็ได้ใช้มือสะกิดน้องชาย ไอ้สมระวังตัวมันมาอีกแล้ว สักพักพรานสาก็ได้ยินเสียงของสัตว์สี่เท้าที่กำลังมุ่งหน้ามาที่ห้างของทั้งสองที่กำลังนั่งอยู่พรานทั้งสองนั้นลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็เตรียมพร้อมพรานสานั้นรีบหยิบวัวธนูออกมาจากนั้นก็สำทับไปว่า วัวธนูลูกพ่อมันมาแล้วไปจัดการกับมันให้พ่อซะ ไป พูดจบแกก็โยนวัวธนูต้นนั้นลงพื้น สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทันทีเมื่อวัวธนูดินเหนียวสัมผัสกับพื้นดินและแล้วมันก็กลายเป็นวัวตัวมหึมาร่างเราเหมือนกับกระทิง วัวธนูตนนั้นกระโจนเข้าใส่หมูป่าปีศาจและสิ่งที่อยู่บนหลังหมูตัวนั้นทันทีเสียงต่อสู้ดังสนั่นเหมือนกับป่าแตกเพียงแค่อึดใจเดียววัวธนูของพรานสาก็ได้กลับมาพรานสาก็หันไปมองหน้าน้องชาย ไอ้สมถึงทีเองแล้วกำหนดจิตให้มีสมาธิแล้วไปจัดการกับมันซะ พรานสมผู้เป็นน้องชายรีบลุกขึ้นพนมมือแล้วก็กำหนดจิตอย่างรวดเร็วเพียงชั่วแวบเดียวก็มีแสงสีทองพุ่งออกมาจากร่างของพรานสมกลายร่างเป็นเสือดำพร้อมพุ่งกระโจนเข้าต่อสู้กับสางป่าตนนั้นทางด้านสางตนนั้นที่อยู่ด้านล่างก็กลายร่างเป็นเสืออีกตัวหนึ่งพุ่งเข้าโลมลันกันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆเสือแปลงทั้งสองตัวผัดกันลุกผัดกันรับทางด้านจิตของพรานสมนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆต่างจากสางป่าตัวนั้นในตอนนี้มันบาดเจ็บค่อนข้างมากจากการต่อสู้ดำเนินมาถึงตอนที่เสือที่เกิดจากจิตหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเสือแปลงของพรานสมได้จังหวะสังหารสางป่าตนนั้นด้วยการตะปบเข้าที่คอของสางสมิงจนชิ้นเนื้อตรงคอหลุดออกมาแล้วพรานสมก็ไม่รอช้ากัดซ้ำเข้าไปที่แผลเดิมอีกครั้งจนสางป่าตนนั้นมีแผลที่คอเวอะวะพร้อมกับล้มลงพื้นพรานสาเห็นดังนั้นก็รีบยกปืนขึ้นพร้อมกับท่องคาถากำกับสำทับลงไปว่า มาไอ้สางครั้งนี้เอ็งสิ้นแน่กระสุนนัดนี้ข้ากำกับด้วยอาคมชั้นสูง เมื่อพูดจบพรานสาก็กดไกปืนสางป่าตนนั้นก็โดนกระสุนปืนอาคมขั้นสูงของพรานสมก็สะดุ้งสุดตัวก่อนจะกรีดร้องอย่างโหยหวนแล้วก็แตกสลายไปในที่สุด พร้อมๆกับร่างของหมูป่าตัวนั้นก็หายไปด้วย ไอ้สมเอ็งเก่งมากมันฝึกฝนด้วยนะเว้ย เอาไม่มีอะไรแล้วละนอนพักกันเถอะพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านเสียทีมาเที่ยวนี้เสียเที่ยวจริงๆไม่ได้อะไรสักอย่างเสียเวลาชะมัดบ้าเอ้ย พอรุ่งเช้าเสียงของเหล่าสรรพสัตว์ก็กลับมาส่งเสียงอีกครั้งพรานสากับน้องชายก็ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปเลย